ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการดูแนวรับแนวต้านนะครับในเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก่อนอื่นเราดูเรื่องเทรนขาขึ้นก่อนแล้วกันเทรนขาขึ้นนะครับเทรนขาขึ้นแนวรับจะมีความแข็งแรงกว่าแนวต้านนะครับอันนี้เทรนขาขึ้นเราจะเห็นได้ว่านี่นะฮะเส้นแดงนี้คือแนวรับสำคัญนะครับอันนี้คือแนวรับสำคัญ นี่ แต่ละจุดนะฮะเดี๋ยวผมขีดเส้น นิดหนึ่งนี่อันนี้คือแนวรับสำคัญนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ราคา ลงมาและก็ทำรับสำคัญแล้วพุ่งขึ้นไปส่วนแนวต้านก็คือจะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ แนวต้านสำคัญ แนวต้านเนี้ย เขาเรียกว่าแนวต้าน price action นะครับซึ่งเป็นแนวต้านที่ไม่สามารถ รับราคาอยู่ได้คือราคาจะทะลุขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแนวต้านสำคัญหรือแนวต้าน price action นะครับโทษที นะครับเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี้ยแนวรับจะแข็งแรงกว่าแนวต้านซึ่งแนวต้านเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเอาราคาไม่อยู่นะครับราคาทะลุทะลุทะลุขึ้นไป ซึ่งเวลาเราเปิดออเดอร์เราจะเปิดตรงแนวรับสำคัญเป็นหลักนะครับในเทรนขาขึ้นส่วนเทรนขาลงก็สลับกันนั่นก็คือแนวต้านจะแข็งแรงกว่าแนวรับสำคัญ แนวรับนะครับ ซึ่งแนวรับเนี้ย เราจะเรียกว่าแนวรับ price action เพราะมันเอาราคาไม่อยู่ก็คือแนวรับหลอกนั่นเองส่วนแนวต้านเนี่ยเราก็จะเรียกว่าแนวต้านสำคัญนะครับถ้าเป็นเทรนขาลงนะครับอย่างเงี้ย ตัวนี้เราก็จะ ดูอันนี้ก็คือแนวต้านสำคัญเห็นไหมครับแนวต้านสำคัญก็คือเป็นแนวต้านที่ สามารถเอาราคาอยู่นั่นเองราคาไม่สามารถทะลุผ่านมาได้ ส่วนแนวรับนะครับแนวรับหลอกอันนี้ก็คือแนวรับหลอกคือแนวรับที่ ราคา จะทะลุผ่านไปนะครับซึ่งมันมีความแข็งแรงน้อยกว่าแนวต้านสำคัญนั่นเองนะครับเรียกว่าแนวรับหลอกหรือแนวรับ price action นะครับก็คือเป็นจุดที่ราคาเอาไม่อยู่ เอาราคาไม่อยู่นะครับเนี่ยราคาทะลุลงไปนะครับ ประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าเทรนขาขึ้นเนี้ยแนวรับ จะสำคัญจะแข็งแรงกว่าแนวต้านนะครับส่วนเทรนขาลงแนวต้านจะแข็งแรงกว่าแนวรับนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ